ครับเรียนท่านประธานในพิธีท่านนันทวันสกุลนาถประธานคณะกรรมการสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ผมในนามสถาบันวิจัยพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชน หรือที่รู้จักกันในชื่อย่อว่า GIT ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้าร่วมงานพิธีมอบโล่รางวัลพระราชทาน การประกวดการออกแบบเครื่องประดับครั้งที่ สิบห้า ในวันนี้ โครงการประกวดออกแบบเครื่องประดับ หรือ GIT World Jewelry Design Award เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สำคัญ ที่สนับสนุนผู้ประกอบการนักออกแบบและบุคคลทั่วไปที่มีใจรักในการออกแบบ ได้มีเวทีและโอกาสในการแสดงศักยภาพ และฝีมือให้เข้าสู่มาตรฐานระดับโลก แต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้พฤติกรรมความต้องการของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างรวดเร็ว การจัดประกวดในปีนี้จึงมีความพิเศษกว่าปีที่ผ่านมา โดยมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการประกวดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการรับสมัครช่องทางประชาสัมพันธ์ต่างๆ รวมถึงการตัดสิน อีกทั้งโจทย์ในปีนี้ยังถูกถูกคิดค้นขึ้น เพื่อที่ให้ผู้ที่มีความสนใจด้านอัญมณีและเครื่องประดับได้ออกแบบผลงานด้วยความคิดสร้างสรรค์ คิดนอกกรอบ และก็คำนึงถึงความต้องการของตลาดและผู้บริโภคมากขึ้น นอกเหนือจากการออกแบบที่เพื่อความสวยงามเท่านั้น หัวข้อในการประกวดในปีนี้ภายใต้แนวคิด Intergeneration Jewelry Jewelry for Every Generation ได้เปิดกว้างให้นักออกแบบได้สร้างสรรค์ผลงานอย่างเต็มที่ โดยนอกจากจะใช้อัญมณีเป็นองค์ประกอบหลักแล้ว นักออกแบบยังสามารถใช้วัสดุใหม่ๆ เทคนิคต่างๆ มาประยุกต์เพื่อสร้างสรรค์ผลงานให้โดดเด่นสะดุดตา จากผลงานที่ส่งเข้ามามีหลายชิ้นงานที่น่าจะพัฒนาเป็นเครื่องประดับและวางจำหน่ายได้จริง การนำเสนอแนวคิดในการออกแบบเครื่องประดับเพื่อทุกคนได้หล่อหลอมและก็รังสรรค์ให้เป็นผลงานที่ออกมาในวันนี้ เครื่องประดับแนวใหม่นี้พยายามก้าวข้ามข้อจำกัดในแต่ละเจเนอเรชันเพื่อให้สวมใส่ได้ในทุกช่วงวัย ปีนี้มีนักออกแบบจากทั่วโลกนะครับส่งผลงานเข้าร่วมทั้งหมด สี่ร้อยสอง ผลงานจาก ยี่สิบเจ็ด ประเทศ มีนักออกแบบต่างชาติส่งชิ้นงานเข้าร่วมประกวดเป็นจำนวนมากถึง สองร้อยสามสิบแปด ชิ้นงาน และก็จากประเทศไทยเอง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ผลงาน โดยมีรางวัลรวมมูลค่ากว่า สามแสน บาทนะครับ หรือ หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐ พร้อมโล่เกียรติยศ ซึ่งรางวัลชนะเลิศจะได้รับโล่พระราชทาน จากสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในการตัดสินสถาบันได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิทั้งชาวไทยและต่างประเทศร่วมเป็นคณะกรรมการ อาทิจากประเทศอิตาลี สาธารณรัฐเกาหลี และสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน โดยกรรมการได้คัดเลือกผลงานจาก สี่ร้อย ผลงาน ตัดสินในรอบแรกให้เหลือ สามสิบ ผลงาน และตัดสินในรอบที่สอง คัดเลือกให้เหลือ สี่ ผลงาน เพื่อนำมาผลิตเป็นเครื่องประดับจริง และตัดสินอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งจะได้รับรางวัลในวันนี้ นอกจากโครงการกิจกรรม นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Popular Vote นะครับ ซึ่งเราจะให้ประชาชนทั่วโลกได้ร่วมลงคะแนนให้กับผลงานที่แต่ละท่านชื่นชอบ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการประกวดเครื่องประดับครั้งนี้จะเป็นเวทีที่เปิดกว้าง ให้นักสร้างสรรค์นักออกแบบ รวมถึงประชาชนที่สนใจทั่วไป ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ได้มีเวทีที่จะแสดงพลังแห่งความคิดและจินตนาการ รวมถึงผลักดันให้วงการอัญมณีและเครื่องประดับ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เป็นไปตามเป้าหมายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางการค้าอัญมณีและเครื่องประดับโลก สุดท้ายนี้กระผมในนามของสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ ข้าขอขอบคุณท่านนันทวรรณ ศกุนตนาคประธานคณะกรรมการสถาบัน ที่ให้เกียรตินะครับมาเป็นประธานมอบพิธีในมามาเป็นประธานมอบรางวัลในพิธีในวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณท่านผู้